และใน part นี้ครับต้อนรับ FC 26 ครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมา rebuild 1ทีมครับทุกคน เป็นหนึ่งสโมสรครับที่เคยยิ่งใหญ่ครับ ผลิตนักเตะดีๆ มากมายครับมาสู่วงการฟุตบอลนะครับผมและแต่ละคนเนี่ยก็เป็นระดับตำนานทั้งนั้นเลยครับ และแน่นอนครับในฤดูกาลนี้เขาเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกหนึ่งครั้งนั่นเองครับ และนี่คือบทเริ่มต้นใหม่ครับของ FC 26 และก็ซีรีส์ของ Leeds United นั่นเองครับผม เดี๋ยวใน part นี้ครับเราจะมาเริ่มปลุกปั้นครับทีมอย่าง Leeds United ครับ โดยจะวางรากฐานทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็น Academy การซื้อขาย และก็เรื่องของระบบการเงินครับ และเราจะพา Leeds United ไปคว้าแชมป์และก็ก้าวไปสู่ทีมที่ยิ่งใหญ่ ให้ได้เหมือนอดีตอีกหนึ่งครั้งนั่นเองครับผม และดรโทนี่สมิธครับก็เข้ารับงานคุมทีมด้วยค่าเหนื่อยที่ 61,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะ และเป้าหมายก็คือต้องพาลีดส์ยูไนเต็ดจบกลางตารางให้ได้ในฤดูกาลแรกนั่นเองครับ หากใครต้องการเติม FC Coin ให้นึกถึง m8x.com เว็บไซต์เติม FC Coin ที่ถูกสะดวกและปลอดภัย มีให้เลือกช็อปแบบหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น PC Xbox หรือว่าจะเป็นตระกูล PS ก็สามารถที่จะเลือกช็อปกันได้ตามใจ พิเศษวันนี้ใช้ส่วนลด BB What the Fuck ลดทันที 5% ถ้าใครอยากเติม coin FC ให้นึกถึง m8x.com กันเลย ถ้าอยากจะเติมเกมให้นึกถึง ELASTICSHOP เพจรับเติมเกมคุณภาพที่เปิดมามากกว่า 5 ปี และผู้ติดตามมากกว่า 80,000 คน มีบริการเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile หรือว่าเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย และถ้าอยากเติมเกมเมื่อไหร่ให้นึกถึง ELASTICSHOP ได้เลย เอาละครับผมเปิดตัวกับดรโทนี่สมิธครับ ถือว่าเป็นโค้ชที่ จบทั้ง license โค้ชครับ และก็จบทั้งปริญญาครับทุกคนเรียกว่ามาพร้อมกับมันสมองอันเทพเลยลีดส์ยูไนเต็ดครับมี budget อยู่ที่ 33 ล้านปอนด์นะครับผมในฤดูกาลนี้นะฮะ และเป้าหมายครับของดรโทนี่สมิธครับคือเขาจะเข้ามาครับเพื่อที่จะวางรากฐาน rebuild ลีดส์ยูไนเต็ดอีกครั้งครับให้ย้อนกลับไปเหมือนในยุคที่ลีดส์ยูไนเต็ดเคยพัฒนานักเตะ top ของโลกใบนี้ครับขึ้นมาสู่ทีมนะ อย่างเช่นริโอเฟอร์ดินานด์รวมถึงเอริกคันโตนาและก็นักเตะอีกหลาย ๆ คนที่ก็ถูกปลุกปั้นโดยลีดส์ยูไนเต็ดนั่นเองครับ เราจะลงทุนกับดาวรุ่งครับ เราเลยไปเสริมมิลานดากอฟเข้ามาอีกหนึ่งครับ ในช่วงปีแรกครับเราจะส่งนะครับผม scout เนี่ยไปหานักเตะในท้องถิ่นก่อนละกัน เพราะน่าจะง่ายค่าใช้จ่ายก็จะค่อนข้างที่จะต่ำด้วยครับ ซึ่งเราจะส่ง 3 เดือนแรกก่อนครับ scout ชุดแรกเนี่ยจะส่งไปหาเซนเตอร์ครับแบ็คขวา และก็แบ็คซ้ายนั่นเองครับ คนที่ 2 ครับเราจะส่งไปที่โปรตุเกสครับและก็ใช้ระยะเวลา 3 เดือนเช่นเดียวกัน ในส่วนโปรตุเกสครับเราจะส่งไปหาตัวรุกครับปีกขวา และก็ปีกซ้ายนั่นเองครับผม ซึ่งตอนนี้ครับเราก็ส่งทางด้านของวิลส์นะครับผมและก็ดากอฟไปหาดาวรุ่งมาใช้เวลา 3 เดือนนะฮะ ตอนนี้ครับเราวนมาหาทีมชุดใหญ่บ้างครับ เดี๋ยวเราจะมาวางรากฐานระบบการเล่นใหม่ให้กับลีดส์ยูไนเต็ดนั่นเองครับ ซึ่งเราจะเปลี่ยนให้ลีดส์ยูไนเต็ดครับมาใช้ระบบ 4-2-3-1 ครับ โดยจะ preset เป็น High Press ดุดันเหมือนเดิมครับ ในแบบฉบับของ r e เต็ดนะครับผมแล้วก็ Build Up Style เป็น balance และนอกจากนี้ครับเราได้เสริมโค้ชคู่ใจเข้ามาทั้งหมด 4 คนนะครับผมคนแรกคือโค้ชกองหน้าครับคือทางด้านของซาเวชครับโค้ชกองกลางอย่างคาริโซโค้ชกองหลังครับก็คือฮาวาร์ดและก็โค้ชผู้รักษาประตูก็คือจาวิทนั่นเองครับและปราการหลังอย่างแอชลีย์ฟิลิปครับคือดาวรุ่งจากสโต๊กซิตี้ที่ผมคิดว่าเราอาจจะนำมาปั้นต่อได้ครับและก็อาจจะเอามาเป็นชุดบุกเบิกในยุคนี้ของเราครับน้องอายุยังน้อยแล้วก็เป็นนักเตะ homegrown จากอังกฤษและหนึ่งคนที่ผมสนใจครับก็คือกองกลางตัวรุกอย่างคริสริกนะครับทุกคนตัวนี้เนี่ยมาจากซันเดอร์แลนด์นะตัวนี้ก็อายุน้อยครับทุกคนแล้วก็เป็น homegrown เด็กทีมชาติอังกฤษอีกหนึ่งคนนะซึ่งฟิลิปนะครับผมราคาค่าตัวประเมินเริ่มต้นอยู่ที่ 2.8 ล้านปอนด์แล้วก็คริสลิกนะครับผมตัวนี้เนี่ยมีราคาประเมินอยู่ที่ 3.2 ล้านปอนด์แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีทีมต่อรองเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเร่งดีลนี้ก่อนเลยนะฮะ เอาละครับผมมาพูดคุยดีลแรกครับของสโมสรของเราครับภายใต้การคุมทีมของดร.สมิธนั่นเองฮะ ในดีลนี้ครับเราจะยื่นให้ไปก่อนที่ราวๆ 3.5 ล้านปอนด์นะครับ ผมว่าราคานี้น่าจะสมเหตุสมผลอยู่นะและก็บวก sell on clause อีกสัก 5% จัดไปครับ และก็เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับกองกลางตัวรุกครับอย่างคริสริกนะครับผมจากซันเดอร์แลนด์เราปิดดีลกับซันเดอร์แลนด์ได้แล้วครับซึ่งตอนนี้นะครับคริสริกเนี่ยเขากำลังพูดคุยสัญญานะครับกับอีกทีมนึงอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถึงเวลาที่เราจะต้อง hijack ก่อนนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราก็วางเป็นกลางรุกของทีมเหมือนกันในส่วนของสัญญาครับเราจะ set เป็น rotation ก่อนแล้วกันครับในวัย 18 ปีผมว่าเป็น rotation กำลังสวยนะในส่วนของค่าเหนื่อยครับเราเซตให้ที่ 35,000 ปอนด์ครับบวกกับค่าโบนัสที่ 350,000 นะฮะยื่นให้กับคริสริกและก็เอเจนต์กันก่อนแล้วกัน และก็เรียบร้อยครับไม่มีปัญหาอย่างที่คิดไว้นะครับค่าเหนื่อยถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์ครับและก็พี่แกยอมเข้ามาสู่ทีมเราเป็นคนแรกและก็เรียบร้อยครับสำหรับคริสริกครับก็เข้าสู่ทีมรียูไนเต็ดเป็นคนแรกครับดีลนี้เนี่ยถือว่าเร่งรีบเหมือนกันนะเพราะว่าเราเนี่ยต้องไปแข่งกับอีกหนึ่งทีมครับในการเจรจาต่อรองและเราก็ปิดดีลเข้ามาได้แบบราคาไม่ได้แรงด้วยครับและก็เป็นดาวรุ่งอนาคตไกลอีกหนึ่งคนนะ ในส่วนของดีลแอชลีย์ฟิลิปนะครับจริงๆแล้วผมก็อยากจะได้น้องนะแต่ว่าถ้าเกิดเราดู status นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความเร็วน้องเนี่ยเป็นนักเตะกองหลังที่ไม่ได้เร็วมากครับถึงแม้อาจจะมีความสูงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เราอาจจะไม่ได้เร่งรีบในการเซ็นสัญญาครับทุกคนเราค้างเติ่งไว้ตรงนี้ก่อนได้นะและนี่คือคู่แข่งของแอชลีย์ฟิลิปครับคือได้ของควนมาเฮอร์ซองครับทุกคนตัวนี้เนี่ยเป็นกองหลังครับจากสเปนลาสพาวบัสครับถือว่าเป็นกองหลังที่รูปร่างดูดีครับทุกคนแล้วก็ความเร็วถือว่ามีนะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเลือกใครดีอ๋อแต่ว่าในไลน์ของฟิลิปครับผมลืมไปพี่แกเนี่ยไปยืมตัวกับสโต๊กซิตี้ครับในปีนี้ก็น่าจะเซ็นไม่ได้ถ้าดูจากลักษณะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเบนเข็มเป็นควนเฮอร์ซ็อกแทนครับในตำแหน่งเซนเตอร์ตัวดาวรุ่งของเราครับจากลาสพาวมัสนั่นเองนะครับผมเราจะยื่นไปก่อนที่ 4M นะครับให้ทางด้านของลาสพาวมัสเขาลองพิจารณาดูครับว่าเขาโอเคกับราคานี้หรือเปล่าและก็ปฏิเสธมาครับทุกคนเขาต้องการอีกราวๆ 600,000 ปอนด์นะจบที่ 4.6 เราจะขอลดลงมาเป็น 4.5 แล้วกันเพื่อให้เป็นตัวเลขสวยๆครับทุกคนแล้วก็ กดยืดอีกครั้งหนึ่ง และก็เรียบร้อยครับปิดดีลกับควรเฮอร์ซ็อกเรียบร้อยครับสำหรับกองหลังทีมชาติสเปนนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่เราจะนำเข้าสู่ทีมเราในยุคบุกเบิกปีนี้นั่นเอง และก็ค่าเหนื่อยที่เรายื่นให้ 25,000 ปอนด์ครับบวกกับโบนัสอีก 250,000 ปอนด์นั่นเองครับผมยื่นไป และก็ปิดดีลเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับควรเคอร์ซ็อกครับเข้าสู่ทีมเราเป็นที่เรียบร้อยครับ อันจริงๆครับทางด้านของเคอร์ซ็อกเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งดาวรุ่งที่มี potential ครับแต่ว่าตอนนี้เราอาจจะยังไม่ได้เห็นความโดดเด่นและความเก่งกาจของพี่แกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เป็นหน้าที่ของดรโทนี่นะครับที่จะต้องมาปลุกปั้นเด็กชุดนี้ให้เก่งขึ้นในอนาคตนั่นเองครับ ซึ่งราคาแต่ละคนที่เราดึงมาก็ไม่ได้แพงครับทุกคน อีกหนึ่งคนครับที่ผมอยากจะฉกมาจากแมนยูครับคือทางด้านของเอเดนเฮเว่นนะ นี่คืออีกหนึ่งกองหลังที่ผมเนี่ยเอาจริงแอบเชียร์ครับให้แมนยูได้ส่งลงตัวจริงบ้างครับ แต่ว่าแมนยูไม่ค่อยได้ใช้ครับ และนี่ก็คือเหมือนเป็นการแบบจะสอนมวยแมนยูครับที่เราจะดึงทางด้านของเฮเว่นเข้ามาเพื่อที่จะมาปลุกปั้นให้น้องเติบโตภายใต้ทีมของลีดส์ยูไนเต็ดนะเดี๋ยวดูซิว่าเราจะทำสำเร็จหรือเปล่าครับ และในเมื่อเราไม่ได้ทางด้านของฟิลิปครับปีนี้เราก็เลยเบนเข็มไปทางด้านของเอเดนเฮเว่นจากแมนยูไนเต็ดมากกว่าครับทุกคน ซึ่งผมว่าอโมริมน่าจะไม่มีปัญหาครับกับดีลนี้นะ เพราะเขาไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับเฮเว่นราคาเริ่มต้นค่อนข้างถูกครับ 2.6 ล้านปอนด์เท่านั้นเองครับ เราจะยื่นให้แมนยูสู่ขอไปที่ 3.3 ล้านปอนด์ครับบวกกับ sell on clause ที่ 10%นั่นเองครับเพื่อจะล่าดาวรุ่งอย่างเฮเว่นเข้าสู่ทีมนะ และก็เรียบร้อยครับแมนยูก็โอเคกับราคา 3.3 ล้านปอนด์ที่เรายื่นให้ครับเพื่อสู่ขอเอเดนเฮเว่นนั่นเอง ถือว่าคนที่ 3 นี้ก็ยังเป็นนักเตะที่เรตติ้งต่ำอยู่ครับ แต่อย่างที่บอกครับนี่คือเราจะมาปลุกปั้นนะครับผม rebuild gen ใหม่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การซื้อดาวรุ่งเข้ามามันเป็นจุดที่เราจะสร้างชุดใหม่ได้ง่ายที่สุดเลยครับ แน่นอนเฮเว่นเนี่ยอยู่กับแมนยูอย่างที่บอกไปครับน่าจะพัฒนาได้ช้าครับเพราะน้องแทบไม่ได้ลงเลย เราจะรับหน้าที่แทนครับมาพัฒนาน้องต่อที่ลีดส์ยูไนเต็ดนั่นเอง และเฮเว่นครับก็จะได้ลงในตำแหน่งเซนเตอร์ฝั่งซ้ายเลยครับทุกคนไม่ต้องรอช้าเราจับเขาลงตัวจริงเลยครับคู่กับเฮอร์ซ็อกในส่วนของฝั่งขวานั่นเอง และอีกหนึ่งตำแหน่งครับเป็นนักเตะดาวรุ่งครับที่เราจะดึงกลับมาสู่ทีมลีดส์ยูไนเต็ดอีกหนึ่งครั้งครับแน่นอนว่าถ้าพูดแบบนี้ทุกคนอาจจะนึกออกนะ และแน่นอนครับนักเตะคนนั้นก็คืออาชิเกะนั่นเองครับผมอาชิเกะครับตอนนี้อยู่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับแน่นอนว่าน้องเนี่ยค่อนข้างหลากหลายครับสามารถเล่นได้ทั้ง CB ครับ CDM แบ็คขวาก็ได้ครับหรือยืนมิดฟิลด์ตัวขวาก็ได้ครับแต่ว่าแน่นอนครับเราจะจับเขามาเล่นเป็น CDM แบบที่เขาถนัดนั่นแหละซึ่งในรายของเกครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 10 ล้านปอนด์ครับผมว่าก็ไม่ได้แพงเกินไปนะเดี๋ยวมาดูครับว่าเราจะต่อรองน้องคืนมาได้ราคาเท่าไหร่ครับเราจะยื่นให้กับโทมัสแฟรงค์ครับที่ 11 ล้านปอนด์ครับบวกกับ 10% นะไม่รู้ว่าโทมัสแฟรงค์ต้องการน้องมากแค่ไหนครับเอาแล้วก็เรียบร้อยครับผมโทมัสแฟรงค์ปล่อยง่ายจะจัดครับแสดงว่าอาชิเกเนี่ยไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราขอมาดูแลแทนแล้วกันนะครับผมในส่วนอาชิเกนะครับผมอาจจะไม่ได้เป็นนักเตะ rotation นะเพราะเรตติ้งก็สูงครับอาจจะเข้ามาเป็นนักเตะสำคัญในทีมเลยนะ และก็สัญญาระยะยาว 5 ปีเช่นเดียวกันแหละครับ ในส่วนค่าเหนื่อยครับมาอยู่กับรีดยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะต้องลดลงมาจาก 40,000 และ 35,000 นะ เพราะว่าโครงสร้างทีมเราต่ำกว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ แต่ว่าเราจะให้เงินกินเปล่าราวๆ 500,000 ครับ เพื่อที่จะดึงดูดในส่วนของสัญญาฉบับนี้ และก็ปิดดีลเรียบร้อยครับไม่ได้ยากครับ ดึงน้องกลับสู่บ้านอีกหนึ่งครั้งเลยครับผมก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่เราปลุกปั้น และวันนี้ก็กลับมาให้เราปั้นอีกหนึ่งครั้งนั่นเองครับและเกรครับก็จะเข้ามายืนในตำแหน่ง CDM ของเราครับอาจจะขวาหรือซ้ายเดี๋ยวต้องดูอีกทีครับแต่ว่าแน่นอนครับเขาจะได้เล่นเป็น CDM แน่นอนครับในฤดูกาลนี้ฮะเอาละครับผมตอนนี้เราดูใน squad นะครับไล่จากผู้รักษาประตูขึ้นมานะครับคู่เซนเตอร์ครับเฮเว่นกับทางด้านของเฮอร์ซ็อกครับผมว่าโอเคนะเบอร์โก้แบ็คขวาผมไม่ติดนะทุกคนสามารถที่จะใช้ได้ก่อนนะครับ แต่ฝั่งซ้ายทางด้านของกูดมันสันนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นแบ็คซ้ายที่ความเร็วก็ไม่ได้เยอะครับถือว่าผมว่าเขาทรงเป็นเซนเตอร์มากกว่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องหาแบ็กซ้ายเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคนนั่นเองครับ และก็เดินเข้าสู่ช่วง pre-season ครับเดี๋ยวเรามาเลือก pre-season กันว่าเราจะไปอุ่นเครื่องในส่วนทัวร์นาเมนต์ไหนครับมี trophy แชมเปี้ยนครับมี European Shield และก็ European International นั่นเองครับ European International เนี่ยจะได้เงินรางวัลเยอะนะครับผมแต่ว่าการแข่งขันอาจจะเดือดนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลือกที่เบาที่สุดละกันเพราะว่าอยากให้เด็กดาวรุ่งของเราได้มีประสบการณ์ในการเล่นที่ดีทุกคนไม่ต้องตึงมากเกินไปนะฮะและสำหรับแบ็กซ้ายครับที่ผมสนใจที่จะยื่นซื้อเข้ามาก่อนที่จะอุ่นเครื่องเกมแรกครับคือจะได้ของวาเลนตินบาโก้นั่นเองครับในส่วนของวาเลนตินบาโก้ครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 10M นะทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปเจรจาต่อรองดูครับว่าจะจบลงเท่าไหร่ครับให้ดู status คร่าวๆครับบาโก้เนี่ยถือว่าเริ่มต้น status ดีกว่าผู้เล่นดาวรุ่งอื่นๆนะครับเพราะว่าค่าความอึดนะครับ balance และก็ความคล่องถือว่าดีครับโดยรวมในเทคนิคต่างๆค่อนข้างสูงกว่าดาวรุ่งทั่วๆไปเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ผมว่าน่าสนใจครับสำหรับบาโก้เอาเข้ามาใช้ได้เลยนะฮะและประเด็นคือเขาเนี่ยโอเคกับราคาที่เรายื่นครับเขาขอเพิ่มอีก 200,000 ทุกคนกับเปอร์เซ็นต์เป็น 13% เฮ้ยอันนี้ถือว่าตกหลุมพรางเราพอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จัดไปด้วยราคาค่อนข้างถูกเลยฮะ 10.7 ล้านปอนด์เท่านั้นเองครับและก็ยื่นค่าเหนื่อยไปให้ 30,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์คล้ายๆกับดาวรุ่งคนอื่นครับและก็ปิดดีลเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับปราการหลังกับแบ็กซ้ายคนใหม่ของทีมเราวัย 20 ปีครับอย่างวาเลนตินบาโก้นั่นเองครับผมและบาโก้ครับก็จะเข้ามายืนเป็นในตำแหน่งแบ็กซ้ายให้กับเราในฤดูกาลนี้นั่นเองครับก็ถือว่าเดี๋ยวเรามาดูครับว่าผลงานชุดเด็กของเราจะเป็นอย่างไรครับเราอาจจะไม่ได้เสริมทั้งทีมนะอาจจะเสริมจุดที่สำคัญก่อนในฤดูกาลแรกนั่นเองครับเอาละครับผมอุ่นเครื่องเกมแรกของยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการครับภายใต้การคุมทีมของดร.โทนี่สมิธครับเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นอย่างไรครับกับชุดดาวรุ่งที่เราใส่เข้ามาใหม่ในชุด gen ใหม่ของยูไนเต็ดนั่นเอง และอุ่นเครื่องเกมแรกครับของเด็กชุดนี้ครับก็เริ่มต้นขึ้นแล้วครับในเกมนี้เราเฉือนปาเลโมครับไปได้1-0นะถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับมีจังหวะดีๆหลายจังหวะครับ แต่ว่าจังหวะประตูครับเป็นจังหวะยิงของแฮร์ริสันครับที่ลงมาในครึ่งหลังนั่นเองฮะซึ่งก็เป็นจังหวะต่อบอลนะครับผม 1-2 และ cut line เข้ามาให้แฮร์ริสันนะครับผมได้ยิงเข้าไปทำให้เราเนี่ยเฉือนไป1-0นะฮะ ซึ่งนักเตะที่ฟอร์มโดดเด่นมากใน 3 คนแรกของทีมเราครับคือทานากะครับผู้รักษาประตูอย่างเพอรี่ครับแล้วก็ ปีกขวาอย่างเดนิเอลเจมส์ครับเหมือนจะกลับมาเฉิดฉายในเกมนี้เลยนะ ซึ่งตอนนี้นะครับบอร์นมัธต้องการที่จะซื้อทางด้านของแบรนเดนอารอนสันนะครับผมจากรียูเต็ดในตำแหน่งกลางรุกนะแต่ว่าอารอนสันเนี่ยผมมองว่าสามารถเก็บมาเป็นสำรองได้อยู่ครับเป็นตัวหมุนเวียนกับทางด้านของคิสริกนะครับตัวนี้ผมว่าอาจจะเก็บไว้ใช้ก่อนนะฮะเพราะทรงถือว่าดูดีนะครับปฏิเสธไป ซึ่งตอนนี้ครับค่อนข้างชัดแล้วแหละครับผมว่าเราจะใช้ชุดตัวจริงและตัวสำรองในรูปแบบนี้นะดาวรุ่งที่เราเซ็นเข้ามาเนี่ยก็จะได้ลงตัวจริงหมดเลยครับซึ่งเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับเกมที่ 2 ในการอุ่นเครื่องกับปาม่าจะเป็นอย่างไรครับและอุ่นเครื่องเกมที่2ครับเราเสมอกับปาม่า1-1ครับในเกมนี้เราโดนจุดโทษขึ้นนำก่อน 1-0 นะครับผมนอนเป็นจังหวะจุดโทษที่เขายิงเข้าตรงกลางแล้วเราก็พุ่งไปปิดฝั่งนะหลังจากนั้นนะครับผมเราตีเสมอได้จากจังหวะโต้กลับนะครับผมขึ้นมา2คนระหว่างคริสริกกับเมชานะครับประสานงานสุดท้ายในคริสริกวิ่งเข้าไปยิงได้เป็น1-1ครับทำให้จบในเกมที่2ในการอุ่นเครื่องเราเสมอมา 1-1 ในเกมนี้ครับซึ่งในเกมที่2นะครับผมทางด้านของรีดิเต็ดครับ3คนที่เล่นได้โดดเด่นครับคือผู้รักษาประตูอย่างเพอรี่อีกแล้วและก็คริสริกครับกลางรุกและก็กลางรับอย่างอาโอทานากะนั่นเองครับเอาละครับผมเราแวะมาดูบอร์ดบริหารนิดนึงครับเดี๋ยวเราจะทำ2 quest หลักๆครับในฤดูกาลนี้ครับคือจบกลางตารางให้ได้ครับและก็2ครับคือเข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายของ FA ครับนั่นคือ2 quest หลักที่เราต้องทำครับไม่งั้นนี่เราอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการคุมทีมได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องโฟกัสกับบอร์ดบริหารด้วยและแน่นอนครับเรายังมีเงินอยู่ราวๆ39ล้านครับทุกคนยังเสริมทัพได้อย่างต่อเนื่องนะอีกหนึ่งตำแหน่งสุดท้ายครับที่ผมจะเสริมเข้ามาแทนในส่วนของแดเนียลเจมส์ครับทุกคนจริงๆแดนเจมส์ก็ถือว่าเริ่มต้นได้ดีในปีนี้ครับแต่ว่าเราจะเสริมในส่วนของขวาเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคนนั่นเองครับนั่นก็คือจะได้ของเบนโดกนั่นเองครับผมอดีตเด็กปั้นจากลิเวอร์พูลครับตอนนี้พี่แกอยู่บอร์นมัธครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่สเต็ปการลากเลื้อยดีครับความเร็วดีครับและก็ถือว่ามีความมุ่งมั่นชัดเจนมากครับถ้าพูดถึงเบนโดกครับราคาเริ่มต้นค่อนข้างถูกครับ 3.8 ล้านปอนด์เท่านั้นเองครับ speed ความเร็วของเบนโดกครับถือว่าเป็นเครื่องหมายการค้านะพี่แกเป็นนักเตะรูปร่างเล็กค่อนข้างเร็วครับเอาจริงๆเนี่ยไม่ต่างจากแดเนียลเจมส์เลยนะแต่ผมว่าในเรื่องของเกมรุกครับการจบสกอร์หรือว่าทักษะต่างๆเนี่ยน่าจะเลยแดเนียลเจมส์ได้ไม่ยากครับถ้าเกิดเรามาปลุกปั้นตั้งแต่เนิ่นๆนะนะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกดีลนี้ครับเราก็จะเดินหน้าสู่ขอเบนโดกแบบรวดเร็วครับจากบอลหมัดนั่นเอง เรายื่นไปก่อน4ล้านปอนด์ถ้วนนั่นเองครับ และก็เรียบร้อยครับราคาไม่ได้แพงครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่ต้องมาขัดเกลาเพิ่มครับแต่ผมเชื่อว่า potential น้องค่อนข้างดีนะตอนแรกครับผมจะเสริมนะครับผมสำหรับปีกขวาที่มีอายุหน่อยนะครับมาพร้อมใช้งานแต่ว่าจริงๆนะเบนโดงเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นนักเตะที่เราปลูกปั้นต่อได้ครับน้องเนี่ยมีทุนในเรื่องของ speed ความเร็วที่ดีต่อไปเนี่ยก็คือในเรื่องของพัฒนาทักษะการเล่นซึ่งผมคิดว่าน่าจะเข้าระบบของรีเต็ดไม่ยากครับทุกคนแล้วก็ราคา4ล้านปอนด์ค่อนข้างชิวๆเลยครับสบายมากและก็เรียบร้อยครับเบนโดเข้ามายืนในตำแหน่งกาบขวากับเราในปีนี้ครับนี่น่าจะเป็น สุดท้ายนะครับสำหรับปีนี้นะครับผมในตลาดมกราคมนะที่เหลือเนี่ยเราจะเก็บไว้เผื่ออนาคต ถ้าเกิดสมมติว่ามีนักเตะเจ็บ มกราอาจจะได้มีเสริมนั่นเองครับ สรุปครับเราเสริมคิดริกเข้ามาด้วยราคา 3.5M ครับเสริมทางด้านของเฮอร์ซ็อกครับด้วยราคา 4.5M เสริมไอเดนเฮเว่นครับราคา 3.3M และก็ปิดดิวแอชลีย์เกย์กลับบ้านครับด้วยราคา 11M ครับรวมถึงวาเลนตินบาโก้ครับราคา 10.7M ครับแล้วก็สุดท้ายครับเบนโดกราคา 4M นะฮะ สรุปทั้งหมด 6 ตัวครับ เราใช้เงินราวๆ 37 ล้านปอนด์ไปสู่ขอเด็กทั้งหมด 6 คนเข้าสู่ทีม โอ้โห ถือว่าราคาดีเกินคาดมากๆครับเอาละครับผมอุ่นเครื่องในเกมสุดท้ายครับ นี่คือน่าจะเป็น squad แบบ final แล้วนะที่เราจะใช้ฤดูกาลนี้ครับ รวมถึงสำรองด้วยครับ ก็น่าจะเซตประมาณนี้นะ เราอาจจะไม่ได้มีใครเสริมเพิ่มเติมแล้วครับ เราอาจจะต้องเก็บเงินไว้เผื่ออนาคตเผื่อช่วงกลางฤดูกาลเราฉุกเฉินต้องเสริมตัวนั่นเองครับ เอาละครับผมอุ่นเครื่องเกมสุดท้ายครับเตรียมความพร้อมแบบ full game ครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ครับแน่นอนว่าปีนี้เรา rebuild ทีมใหม่กันยกใหญ่ครับ และลีดส์ยูไนเต็ดกำลังจะกลับมาเกิดอีกหนึ่งครั้งหรือเปล่าเอาละครับผมเกมจะเริ่มจากฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดครับนี่คือเกมสุดท้ายอุ่นเครื่องก่อนที่จะเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเดี๋ยวมาดูว่าชุดนี้จะเริ่มต้นได้ดีแค่ไหนครับนี่คือการลงแบบ full game ครั้งแรก เอาละมายอนโตฝากมาที่บาโก้ครับทับทางเล็กน้อยบาโก้ ย้อนมาอาชิเกะส่งมาที่บาโก้อีกหนึ่งครั้งจังหวะนี้หลุดขึ้นมา cut back ตบมาตรงกลางแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับเป็นโดกสอดมาจากด้านหลังแล้วก็ยิงไป 1-0 ไปเลย ถือว่าเข้าทำได้เร็วครับ แล้วก็จังหวะ overlap ขึ้นมาถือว่าสวยครับโอ้โหจังหวะนี้เบนโดพี่แกเข้ามาเร็วมาก แต่กองหลังของฝั่งเดปอร์ติโบเขาพลาดครับเบนโดกนี่โฉบมาจากไหนไม่รู้แล้วเป็น 1-0 เลยเอาละครับผมขึ้นนำเร็วครับ4 นาทีเท่านั้นครับเป็นจังหวะ overlap ครั้งแรกของลีดส์ยูไนเต็ดครับและ 1-0 ไปเลยครับ และจังหวะนี้เสียนิดนึงแต่ธนากะไปแย่งไม่ได้แล้วคืนไปถือว่าเกมแย่งได้สวยครับยกออกซ้ายพี่ยอนโตแล้วมาได้ดี ยอนโตหุบเข้ามาเล่นแล้วรอซ้ายเติมมาที่วาเลนตินบาโก้ ครับยังเปิดไม่ได้กลับมาที่ยอนโตยอนโตตบกลับมาแล้วอาชิเกะลูกนี้หันมาปุ๊บเจอแย่งเลยครับแล้วสวนกลับมาแล้วรีดไม่ยอมให้เขาสวนกลับเร็วครับโอ้โหถือว่าแย่งกันได้ดีเอาแล้วคิดริกมาตรงกลางมีเมชาหลุดมาเมชากดเต็มข้อโอ้โหลูกนี้ ยังคงเป็นเซฟของผู้รักษาประตูของเดปอร์ติโบอยู่ครับ คาสลาครับออกมาซ้ายแล้วจังหวะนี้จะ speed เจอเบอร์เกิลบังอยู่แล้วเข้ามามือผู้รักษาประตูเอาแล้วรับโอ้โหกระชอกเกือบไป แล้วไปเสียบอลให้เบนโดกเรียบร้อยครับจังหวะนี้ speed ขึ้นมาของเบนโดก speed ขวาขึ้นมาคนเดียวแล้วเบนโดก หาตัวเชื่อมอยู่แล้วเบนโดกชิปขึ้นมา แต่ว่าไม่เข้าใจกับเบชาครับ speed ขึ้นมาครับแล้วเอาไม่อยู่เหมือนกันครับถือว่าขึ้นมาค่อนข้างดีครับฝั่งซ้ายของเดปอร์ติโบ อ้าวหักไม่สวยแล้วจังหวะนี้มีโอกาสสวนกลับที่เมชา เมชาขึ้นมารอตัวเติมด้านในฝากไปสวยๆแล้วจังหวะนี้ตรงกลางส่งต่อแต่แรงไม่หน่อยคิดริกโอ้โห จังหวะจ่ายสุดท้ายยังคงขาดนิดหนึ่งน่าเสียดาย และได้ขึงยาวๆของที่เบอร์เกิลเปิดมาเอเดเทเว่นมงสะบัดย้อนกลับมาครับแล้วตัดกลางทางได้อีกแล้วครับเบนโดบ แต่ว่าก็หมดเวลาครึ่งแรกซะก่อนครับ โอ้ถือว่าพลังงานค่อนข้างดีครับลีดยูไนเต็ดมีโอกาสได้ขึงแต่ก็ต้องยอมรับว่าฝั่งเดปอร์ติโบเขาเนี่ยขึงเกมรับกันดีครับเดี๋ยวต้องมาพิสูจน์กันต่อในครึ่งหลังว่าจะเป็นอย่างไรครับครึ่งหลังครับเราเปลี่ยน2ตัวนักเตะครับก็คือโอคาฟอร์ครับกองหน้าแล้วก็กลางตัวรุกอย่างอารอนซันลงมาครับเดี๋ยวมาดูว่าในครึ่งหลังจะเป็นอย่างไรครับ ตอนนี้พี่แกไถมาแล้วเคาะมาเฮเว่นเก็บได้สวย เบนโดกเคาะเข้ามาแล้วเฮเว่นเติมขึ้นมาแล้วครับออกซ้ายมาแล้วซ้ายเติมมาสวยมากยอนโต้ติด speed ขึ้นมายอนโต้ ดึงจังหวะย้อนกลับมาอารอนซันเข่าขวาปั่นจังหวะนี้แล้วคานเอาไปกินปั๊มอีกทีโอ้โห น่าเสียดายครับแม่ อ้าวแล้วไปแย่งมาได้โอคาฟอร์ทำได้ดีออกซ้ายไปที่ยอนโต้เลยครับยอนโต้ดึงจังหวะย้อนกลับมาแล้วรอตัวเติมมาที่ทานากะโอ้โห ได้วางยาวๆครับ แม่แต่จังหวะนี้บอลมันไซส์ไม่พอนะอาชิเกะส่งมาที่ทานากะและเห็นขวามีอยู่หักตบกลับมาแต่ย้อนหลังไป2โอ้โห ครับสวนกลับจังหวะนี้ยกมาสวยครับเดบอติโบขึ้นมาด้านข้างจะได้ cross หรือเปล่าแล้วจังหวะนี้ไม่ได้ cross เบอร์เกิลมาบังไว้ก่อน แล้วเปิดเข้ามาจังหวะนี้โอ้โหอันตรายมากครับแม่ไม่ cross สูงครับแต่ว่าลงมาแบบเรียดๆเอเวนครับบงสะบัดคืนมาโอ้แล้วเดปอติโบพี่แก อยู่ด้านหลังกัน6คนเลยครับแต่ว่าจังหวะนี้ธนากาขึ้นมาสวยธนากาเลือกออกขวาที่แดนเจมมาแบบแรงยังดีอยู่แล้วแดนเจมตบกลับเข้ามาแล้วกดเต็มข้อโอ้โหแขนตึงๆเอาอยู่เฉยเลย บาโกส่งมาแล้วบาโกเลื้อยเข้ามาบาโกตบย้อนกลับมาแต่มันไม่มีโอกาสได้ยิงครับเป็นเตะมุมสุดท้ายไป เอา10+1ครับทุกคนน่าจะจบลงตรงนี้เรียบร้อยครับโอ้โหเป็น 1-0 แบบเฉือนๆแต่ว่ารูปแบบเกมเราดูดีครับโอกาสเราดูเยอะนะ แต่ก็ต้องไป สร้างความเด็ดขาดให้มากกว่านี้ครับสำหรับชุดนี้ของลีดยูไนเต็ดครับอาจจะยังมีจังหวะจบสกอร์ที่อาจจะต้องพัฒนาขึ้นนะแต่ว่าโดยรูปทรงของทีมผมว่าใช้ได้ครับพลังงานค่อนข้างสูงครับแล้วก็จังหวะครองเกมถือว่าแน่นขึ้นเลยครับสำหรับลีดยูไนเต็ดในชุดนี้โดยเฉพาะคู่กลางอย่างธนากะกับอาชิเกะถือว่าคุมได้อยู่หมัดเลยซึ่งในเกมนี้ครับกลายเป็นวาเลนตินบาโก้ครับที่ได้รับ Player of the Match ไปครับทุกคนแล้วก็ได้เรตติ้งสูงสุดที่ 8.0 นะรองลงมาคืออาชิเกะครับพี่แกก็พล่านไปทั่วสนามครับในแนวแบบแนวดิ่งนะ 7.8 เรตติ้งครับ และก็ธนากะคู่ของเขาก็ถือว่าเก็บผลงานได้ดี เบนโดกยิง 1 ประตูครับ แต่ว่าโอกาสจะแจ้งยังไม่ได้มีเยอะนะครับ ล่าสุดครับลูคัสเมชาเนี่ยทางด้านของนิสครับส่งสัญญาณอยากจะซื้อตัวไปด้วยราคา 8.4 ล้านนะครับ ถ้าเกิดเราขายเมชาเนี่ยเราก็จะเหลือแค่โอคาฟอร์คนเดียว เราอาจจะต้องไปเสริมกองหน้าเพิ่มละสิ ซึ่งตอนนี้เมชาอาจจะยังไม่ได้ดีที่สุดนะ แต่ว่าถ้าเกิดขายได้ราคาสัก 10 ล้านบวกเนี่ยผมอาจจะปล่อยก็ได้ เดี๋ยวขอดูก่อนละกัน ตอนนี้ครับดาวรุ่งของเราเฉลี่ยอยู่ราวๆประมาณ 50 ต้นๆ ถึง 65 เรตติ้งนะครับ คนที่ดูทรงน่าจะดันขึ้นไปเป็นตัวหมุนเวียนได้ครับ ก็อาจจะเป็นดูเต้คุนย่าครับ แต่ต้องดูลาดราวก่อนว่าน้องเนี่ยพัฒนาได้ดีแค่ไหนครับ แต่ว่าเริ่มต้นน้องถือว่า status ดีครับสำหรับ part แรกของรียูเต็ดครับก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ใครชื่นชอบในส่วนของโปรเจกต์รีวิวนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กับช่องพี่บอยวัตฟักกันคนละหนึ่งกดไลค์กันทุกคนและก็ Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมใครอยากสนับสนุนโดยตรงก็สมัครสมาชิกกันได้นะ แล้ววันนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับกับ part แรกของ FC 26 ครับและเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อยาวๆครับกับการรีวิวรียูเต็ดครับจากทีมที่เคยยิ่งใหญ่ให้กลับมายิ่งใหญ่อีกหนึ่งครั้งครับทุกคน part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดี bye bye ครับ